แพทย์ฉุกเฉิน 1669
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ค่ะ วันนี้พูดคุยกับคุณพิกุลกันทพนมพยาบาลหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินและประสานงานส่งต่อ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีกโรคหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของหัวใจขาดเลือดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ หัวใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับมนุษย์เราค่ะ
เพราะว่าหัวใจเต้นตลอดเวลานะคะหัวใจไม่มีการหยุดพักนะคะ
ค่ะ
ทีนี้โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มจากสาเหตุก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่เกิดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าในตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย พันธุกรรมก็มีส่วนนะคะ
อืม ค่ะ
อายุอย่างเช่นถ้าผู้ชายมากกว่า 40 ปีก็จะมีโอกาสเป็นได้เยอะขึ้น ในส่วนของผู้หญิงนั้นขอเพิ่มอีกสักหน่อยมากกว่า 45 ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตามหลักฐานอีกก็คือว่าผู้ชายเนี่ยมีโอกาสเกิดมากกว่าผู้หญิงด้วยในโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะทีนี้เรามาดูว่าองค์ประกอบอะไรที่จะทำให้เราก้าวเข้าสู่โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้มากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากการสูบบุหรี่ นะคะ อันนี้ก็คือเช่นเดียวกับคำแนะนำเรื่องของหลอดเลือดสมองเช่นกัน ก็คือมันเป็นส่วนของหลอดเลือด
ค่ะ
ในบุหรี่นั้นมีสารที่เรียกว่านิโคติน
ค่ะ
นิโคตินก็จะทำให้หลอดเลือดแดงเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นที่ลดลง ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือมีการแข็งตัว
ค่ะ
นะคะ เมื่อความยืดหยุ่นลดลงมันก็ทำให้เกิดการตีบการแตกการตันก็ได้
อืม
นะคะ นี่คือเหตุสำคัญ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโรคประจำตัวซึ่งคนไทยเริ่มเป็นกันเยอะละ
ค่ะ
ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานจนกระทั่งโรคอ้วนเองนะคะ
ค่ะ
นี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคได้นะ บางท่านมีพฤติกรรมในการชอบทานอาหารไขมันสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมได้นะคะ
ค่ะ
ทำให้โรคหัวใจกล้ามเนื้อขาดเลือดเนี่ยมาหาท่านได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่ง ตามสถิติที่มีการแจ้งเหตุผ่านสายด่วน 1669 เนี่ย ก็พบว่า เป็นปัญหา ที่มาจากเรื่องของโรคหัวใจก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ
นะคะ
ค่ะ ในส่วนของโรคกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย บางท่านยังไม่มีความเข้าใจในถูกต้องว่าเราอาการเนี้ยมันเป็นแบบโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ส่วนใหญ่จะเข้าใจเป็นโรคกระเพาะ
อื
ดังนั้นพอโรคกระเพาะปุ๊บ
ม
ก็กินยาแล้วก็นอนพักก่อน
ค่ะ
มาอีกทีก็มาในรูปแบบของภาวะหมดสติไม่รู้สึกตัว หรือว่ามีภาวะช็อกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่จะเข้าข่ายว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดจะมีอะไรยังไงบ้างคะ เหมือนกับว่าแน่นหน้าอกไหม หรือว่าหายใจลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้สมัยนี้นะคะ เรื่องของอาการเนี่ยดูง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าคนไข้จะมีอาการชัดขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นลักษณะการเจ็บหน้าอก
อืม
เจ็บหน้าอกเนี่ยมันจะมีทั้งได้ทันทีหรือว่าเป็นๆหายๆก็ได้นะคะ แต่ก็จะมีอาการร่วมอย่างอื่น
ค่ะ
เช่น บางท่านรู้สึกว่าแน่นหน้าอก หายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่ถนัดละ
อืม
รู้สึกอึดอัดจุกลิ้นปี่นะคะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเหมือนช้างมาทับ บางคนเหมือนคนมานั่งทับบนอก
อา
อันนี้คือลักษณะสำคัญของลักษณะการเจ็บในส่วนของหัวใจที่เขาเริ่มมีอาการขาดเลือดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ลักษณะสำคัญที่บอกว่าดูได้ง่ายขึ้นคืออะไร ในส่วนของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจะมีอาการเจ็บและมันจะร้าวค่ะคำว่าร้าวในที่นี้เนี่ยที่ประสบการณ์ที่ดิฉันทำงานมาเจอแปลกที่สุดคือร้าวไปกราม
อืม
มีคนไข้3คนบอกว่าปวดฟัน
ค่ะ อา
แต่สุดท้ายแล้วลองถามเชิงลึกและประกอบกับการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอันนี้คือประวัติที่สำคัญที่ดูแปลกใหม่
อืม ค่ะ
นอกจากตามหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
นะคะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าถ้าเจ็บร้าวแล้วมันมักจะไปที่คอนะ
อา
ไปที่ไหล่สะบักหลังนะคะแต่ที่ง่ายๆที่สุดเจอเยอะสุดก็คือร้าวลงแขนซ้ายลงนิ้วก้อยซ้าย
อืม อื
อันนี้คืออาการสำคัญแต่ที่แปลกที่สุดในชีวิตที่เจอมาใน3 คนไข้3 ท่านเนี่ย
ม ค่ะ ก็คือกรามเนี่ยเหรอคะ
ร้าวไปกรามแล้วคนไข้บอกเองว่าเคยมีประวัติฟันผุปวดฟันข้างเนี้ย
อา อ้อ
แต่พอไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ้าปรากฏว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจริงๆนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณมีอาการตามที่เราได้รับข้อมูลวันนี้แล้วนะคะกรุณาโทร1669หรือถ้าบ้านคุณใกล้โรงพยาบาลมากก็กรุณาไปตรวจเพื่อให้ความแน่ใจก่อนว่าคุณไม่ใช่โรคกระเพาะคุณเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา บางคนรู้สึกแบบเจ็บแน่นหน้าอกอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรากินเยอะไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะอาจจะเป็นหลังอาหารไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เราต้องมาย้อนดูว่าจริงๆสาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคุณต้องดูว่าเอ้าเป็นผู้ชายไหมฉันอายุมากกว่า40ผู้หญิงมากกว่า45ยิ่งถ้าคนไหนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าความดันหรือว่าโรคอ้วนอันนี้ก็คือคุณหมอก็จะรีบตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้ภายใน10นาทีเลยคือเหมือนกับว่าถ้ามาหน้าห้องฉุกเฉินปุ๊บรู้แล้วว่ามีประวัติความเสี่ยงเจ็บเหมือนละเจ็บร้าวไปแขนซ้ายขึ้นกรามละ
อา อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คุณหมอจะทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อวินิจฉัยทันทีนะคะอีกอาการหนึ่งที่บอกได้ชัดคือกลางคืนคนไข้อาจจะให้ประวัติว่านอนราบไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ อืม
นะคะถ้าถึงอาการนี้แสดงว่าภาวะเนี้ยมันก้าวหน้าไปละ นะคะคนไข้จะมักจะบอกว่านอนหมอนต่ำไม่ได้จะต้องเป็นหมอน
ค่ะ
2-3 ใบ
อืม
อันนี้แสดงว่าภาวะหัวใจขาดเลือดเริ่มเป็นเยอะละหรือว่าบางท่านแค่เล็กๆน้อยๆก็คือออกกำลังนิดหน่อย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเหนื่อยหายใจไม่ค่อยทันอันนี้ก็ต้องพึงระวังด้วยอย่างบางท่านที่ชอบออกกำลังและรู้สึกว่าออกกำลังเท่านี้เท่าเดิมเลยในทุกๆวันเฮ้ยแต่วันนี้ออกเท่ากันระยะเวลาเท่ากันทำไมรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคอยเช็คสุขภาพแล้วก็ต้องเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลให้รู้แน่ใจ
ค่ะ
ค่ะ
โรคนี้มีระยะเวลาเหมือนโรคอื่นไหมคะว่าต้องมาโรงพยาบาลหรือว่าต้องมาถึงมือคุณหมอภายในกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะหลังจากวินิจฉัยแล้วนะคะมันก็จะมีในเรื่องของแนวทางการรักษาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแนวทางการรักษาที่เราคุ้นเคยกันที่สุดก็คือการใส่บอลลูนหรือว่าการสวนหัวใจอันนี้ก็คือควรมาให้เร็วที่สุดแต่ระยะเวลาข้างในที่ควรทำเนี่ยมันก็จะไม่เกิน60นาที
อืม ค่ะ
ที่จะต้องทำให้ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในระยะพื้นที่ห่างไกลความเจริญหรือว่าในอำเภอที่ดูห่างไกลนะคะจากแหล่งประโยชน์เช่นหมอหัวใจยังไม่มีหมอที่ทำสวนหัวใจยังไม่มีเปิ้ลก็จะมีในการรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือดก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะถ้าให้ยาละลายลิ่มเลือดในอำเภอนั้นๆที่ห่างไกลแล้วหลอดเลือดเปิด นะคะอย่างที่บอกคือมันอาจจะมีลิ่มเลือดไปอุดตันนะคะ
อืม
หรือว่าตัวพลักหรือว่าไขมันเองที่ไปอุดตันนะคะ
ค่ะ
เขาสลายออกได้ แล้วทำให้ทางเดินของเลือดเนี่ยเขาโล่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือถือว่าได้ผลละนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ผลยังไงก็ต้องอาศัยการเข้าใช้เครื่องมือเข้าไปถ่างหรือว่าการทำบอลลูนนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะคือ
ค่ะ ก็ภายใน 60
อืม
นาที แต่ถ้า
คือ
มาเร็วที่สุดดีที่สุดค่ะ
ค่ะเพราะว่าการถึงมือหมอหรือว่าเครื่องมือเนี่ยเร็วที่สุดก็จะช่วยลดในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตลงได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดในเรื่องของ กล้ามเนื้อหัวใจที่เขาจะเสียไปจากระยะเวลาที่ผ่านไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นคือรู้เร็วโทรเร็ว
อืม
ไปเร็ว อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วง
ค่ะ
อ่า5นาทีแรกเนี่ยเราต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเราเข้าข่ายการเป็นโรคนี้หรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
เข้าข่ายก็ดูว่าแน่นแล้วแน่นแบบไหนแน่นแล้วมีร้าวไหมนะคะแน่นแล้วมันรู้สึกเหนื่อยไหม
อืม ค่ะ
เทียบกับก่อนหน้านี้ที่เรามีกิจกรรมเหมือนกันระยะเวลาเท่ากันแล้วมันดูต่างไปไหม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็โทร1669ในกรณีที่อุ๊ยใช่แล้วเราป่วยเป็นโรคนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
1669ก็จะต้องซักถามเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ถ้าบอกว่าแน่นอกเขาจะถามต่อละ แน่นแล้วมีร้าวไหมอันนี้คือลักษณะคำถามที่เฉพาะเจาะจงในเรื่องของหัวใจขาดเลือดค่ะ
อืม ค่ะค่ะนี้นอกจากเรื่องของการ ส่งต่อหรือว่าการรักษาแล้วเราก็ควรที่จะดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรง นะคะ
ค่ะ หัวใจจะแข็งแรงได้อย่างไรนะคะหัวใจอย่างที่บอกเขาเต้นตลอดชีวิตเรา
อา
ดังนั้นต้องให้เขาพักค่ะ
ใช่เขาทำงานหนักอืม
เขาทำงานหนัก
เวลาเราหลับหัวใจเขาก็ยังเต้นอยู่อา
ก็ยังเต้นนะคะไม่ใช่ว่าเราหลับหัวใจเขาจะไม่เต้นไม่ใช่
ค่ะ
ดังนั้นคือขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
อา ค่ะ
งดสูบบุหรี่เป็นสิ่งสำคัญ หรือว่าไม่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่เลยละกันนะคะออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งครั้งละ
อืม
30-40 นาที อันนี้คือการออกกำลังที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ลดอาหารไขมันสูงนะคะ
อืมแล้วก็ถ้ามีอาการแบบเจ็บแน่นหน้าอกเป็นๆหายๆเนี่ยควรไปตรวจเช็กสุขภาพได้เลย
ควรเช็คสักหน่อย ถ้ายิ่งตัวเราเองมีโรคประจำตัว อย่างเช่นโรคสำคัญก็คือความดันโลหิตสูงนะคะเบาหวานหรือว่าโรคอ้วนนี่ควรจะไปเช็คแล้วค่ะว่าอาการที่เป็นเนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องแยกออกจากโรคกระเพาะให้ได้
ค่ะตรวจสุขภาพประจำปีนี่ก็สำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะได้รู้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีประเด็นไหนเพิ่มเติมที่อยากจะฝากแนะนำอีกไหมคะสำหรับเรื่องของโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ
ถ้าในประเด็นหัวใจขาดเลือดนะคะ ก็อยากส่งเสริมให้ใช้ 1669 ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นโรคที่เรามีระยะเวลาในตัวการันตีเวลาที่จะในเรื่องของเป้าหมายของการรักษาด้วย
ค่ะ
บางทีถ้าญาติเอามาส่งเองนะคะ
อืม
ก็อาจจะไม่ทันการนะคะในพื้นที่ห่างไกลก็สามารถ
ค่ะ
ก็จะไม่สามารถเข้าถึงนะคะ แหล่งประโยชน์หรือว่าการรักษาได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณพิกุลกันทพนมพยาบาลหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินและประสานงานส่งต่อฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วพบกับรายการแพทย์ฉุกเฉิน1669ได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แพทย์ฉุกเฉิน 1669 โทรทั่วไทย